ไม่ได้ และสอนรับ eFootball Point ฟรีจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ PREE PES เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากๆครับผมเปรม PREE PES นะครับวันนี้พาทุกคนไปแก้ปัญหาการแลก eFootball Point ไม่ได้นะครับ แล้วก็สอนการรับ eFootball Point ฟรีๆครับ หลายคนมีปัญหานะครับ คือมีแต้ม eFootball Point อยู่ แต่ว่าไม่สามารถแลก eFootball Point ได้ ไม่สามารถแลกนักเตะได้นั่นเองครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำยังไงถึงจะแลกได้นะครับ แล้วก็สอนการรับ eFootball Point แบบฟรีๆไปเลยครับ ไปดูการสาธิตนะครับ ผมจะทำให้ดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลาที่เราอยากจะแลกนักเตะ แล้วมันมีข้อความอะไรบางอย่างเด้งขึ้นมานะ นี่คือรหัสของผมเองนะครับ เป็นรหัสสำรองที่ผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าเออรหัสผมเนี่ยมันแลกไม่ได้นะครับ ก็เพิ่งมารู้วันนี้แหละครับว่ามันแลกไม่ได้แล้วก็จะมาลองทำให้ทุกคนดูนะครับ เอานะเมสซี่นะครับก็เป็นตัวที่ผมอยากจะลองแลกดูนะ ซึ่งจริงๆก็มีเมสซี่ Iconic Moment อยู่แล้วนะครับ มันขึ้นข้อความแบบนี้ครับทุกคนฮะ มันขึ้นข้อความแบบนี้ครับ you must agree to the latest term of use in order to proceed. Would you like to do this now? ก็คือคุณจะต้องยอมรับข้อตกลงของเกมตัวล่าสุดคุณจะตกลงตอนนี้เลยไหมนะครับ ถ้าเรากด cancel ทางซ้ายก็จะเป็นการยกเลิกครับ แต่ถ้าเรากด proceed มันก็จะกลายเป็นอีกหน้าหนึ่งฮะ และข้อความอีกข้อความหนึ่งก็เด้งขึ้นมาครับ Your selected country หรือว่า region เนี่ย will also be verified before you are clear to begin using the eFootball Point program นะครับ ก็คือการที่เราเลือกภูมิภาคของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคเอเชีย หรือว่าอเมริกาเนี่ยก็มีผลต่อการเล่น eFootball Point นะครับ ใครที่เลือกอเมริกาเนี่ยจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะทุกคนครับ จะไม่มี eFootball Point ให้เราแลกนักเตะเลยสักคนนะ จะไม่มี eFootball Point ให้เก็บเลยด้วยซ้ำนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ เพราะงั้นใครที่เลือกอเมริกานะครับก็ต้องทำใจนะครับเขาก็พยายามแก้ไขอยู่นะ แต่คลิปนี้จะสอนแค่คนที่มี eFootball Point แต่ว่าแลกไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็กด proceed ไปเลยครับ กดทางขวานะครับ มันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งนะฮะของโคนามินะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับ เราก็กดตัวสีแดงครับ proceed ครับ คราวนี้ก็ใส่รหัส Konami ไอ ดี ของเราลงไปครับ ใส่ให้ถูกด้วยนะฮะ ถ้าใส่ผิดเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะ นี่ผมก็กำลังใส่นะครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็ล็อกอินครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับทุกคนฮะ แล้วกดตรงนี้ครับ I accept the terms นะครับ นี่เป็นข้อตกลงสำหรับการเล่น eFootball Point โปรแกรมนะครับ ตกลงเข้าไปฮะแล้วกด accept ตัวสีแดงครับตึ๊บนะฮะ แล้วก็กด proceed ครับ พอผมกด proceed ปุ๊บ มันเด้งเข้ามาหน้าจอของเกมเลยครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ หมุนหมุนหมุนแบบนี้ครับ You have consented the change made ก็คือคุณได้ทำการเปลี่ยนแปลงแล้วนั่นเองครับ แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ อยู่เฉยมันก็เด้งการเปิดแพ็คนักเตะขึ้นมาเลยครับ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นใครครับเลโอเนลเมสซี่อย่างแน่นอนฮะ นี่ครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็แค่กดยอมรับเงื่อนไขของเขานั่นเองครับ ก็ทำให้เราได้นักเตะที่เราอยากได้แล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ พยายามลองกดดูลองแลกตัวที่เราอยากได้ก่อนนะครับ อาจจะเป็นแลกเสื้อหรือว่าแลกไอเทมต่างๆนะครับ นี่นะฮะ แค่นี้เองครับ มาที่เรื่องต่อมาครับ กดไปที่ซองจดหมายครับ แล้วก็กดที่ Vote for Manchester United เอ็ม วี พี ครับ คราวนี้หน้าต่างของเราก็จะเด้งมาตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็กดไปที่โหวตตรงนี้ครับ มันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งที่เป็น Konami เว็บไซต์นะครับ คราวนี้เราก็กดตัวข้างล่างสุดครับ Log in to my Konami ครับ ต่อมาเขาให้ใส่รหัสของเรานะครับ ก็กดใส่รหัสเข้าไปนะฮะ พิมพ์ไปนะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ มันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วกดไปที่โหวตครับ ข้างล่างสุดแบบนี้ครับ มันเด้งมาที่ Instagram หรือว่า ไอ จี นะครับของ Manchester United ครับ คราวนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ไม่ต้องคอมเมนต์หรือว่าทำอะไรเลยนะฮะ ใครที่ไม่มี Instagram นะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าใครที่มีเนี่ยได้มาแน่นอนนะครับสำหรับ eFootball Point สามร้อย แต้มอย่างแน่นอนครับ มาดูแต้มสะสมของผมนะครับ เมื่อสักครู่เหลืออยู่ สี่ร้อย นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อย ครับ เพิ่มมา สามร้อย นะฮะ จากการที่เราไปกดโหวตให้ Manchester United โดยที่เราไม่ต้องคอมเมนต์เลยครับว่าอยากจะให้ใครเป็น เอ็ม วี พี นะครับ แค่นี้ก็ได้ สามร้อย eFootball Point มาอย่างฟรีๆแล้วครับ เอาละครับสำหรับใครที่ยังมีปัญหาอยู่นะฮะ แล้วก็อยากจะให้ Pree Pes ช่วยนะครับ ก็ลองติดต่อมาในเพจ Pree Pes นะครับ ถ้าหากมีอะไรที่ช่วยได้ก็จะช่วยนะครับ แล้วก็ระวังเพจปลอมด้วยนะฮะ เพจจริงจะอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนั่นเองครับ หากใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Pree Pes ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม อย่าลืมกดไปที่กระดิ่งครับ ขอบคุณครับ